สวัสดีครับพี่น้องครับ มาส้ม วาวจุฬาของพี่การ ตัวที่สองของมือนี้ครับ
ครับนี่แก้แก้เอียงหน่อยนึงครับตัวนี้เราเราแว่งไปทางทางขวาครับเราสุดแ
เอียง
แก้แก้
เจ็ด เจ็ดสิบห้าเส้นนะครับน้อยๆนี่นะครับ
ครับกำลังเล่นครับพวกจุฬาภาคกลางพก ไปใช้ง่ายครับ สะดวกพวกนี้ครับ ครับ
เดี๋ยววันที่ปล่อยขึ้นนะครับอีกรอบ
ก็อีกรอบนึงครับ เมื่อกี้มันเอาแวงไปหน่อยนึง มาสิ มาสิได้ใช่ไหมครับเดี๋ยว สู้มันก่อนครับ มันระแวงบนหลายก็ต้องตัดแห้งหลายอะไรครับ ทีก็เลย
กินหน้า
รู้จุงเอา
รัดยัง
รัดแล้ว
ได้แล้ว
จิกเอาเลย
อ๋อ
ผู้ยอดเป็นคนปล่อยเองครับตัวนี้ แบ่ง สนามสายห้าของเราครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ รวมพล ผู้ใดอยู่ไกลครับมาครับ
เอ้า
ผู้ยอดไปแล้วครับไปแล้ว โอ้
ดึงไปก่อน ไม่ดึง ดึงไก่ดัง
<laughs> ลมมันเบา
ลมเบา ลมมันเป็นลูกๆมันเป็นลมหนาวครับ
โอ้ผมว่าหนาวฝนจะตก นึกว่ามันปล่อยๆกลางคืนนะครับเมื่อคืน ครึ้มฝนนี่ เต็มฟ้าครับมื้อนี้ครับโอ้ยพี่น้องเห็นบ่ อุ้ยเบิ่งดีครับ คุณน่ะเห็นบ่มีแตะวาวเด้อ คุณตัวหนึ่ง โอ้นตัวหนึ่ง มีอีกเยอะ น้อยๆนี่ก็มีครับจิ้วๆนี่ก็แม่นวาวเลยนี่ ของ พี่ๆคู่ๆครับ ของคู่อาจารย์ขนาด ส่วนสี่ครับ ยี่สิบเซนนะครับนี่ครับ เบิ่งกันใกล้ๆครับ เอ็ดได้ยังได้ยี่สิบเซน เท่ามือ ไปแล้วไปแล้ว
ขวาเอียงขวา
อ้าวพี่การคือเดี๋ยวลงนะมัน
นอน หัวระบดขึ้นด้วย
มึงครับ
นี่ดูนี่ดูนี่ โอ้ยแวบเลย นี่หัวระบด ของจริงของจริงคนนี้ของจริง แต่งก่อนแต่งก่อน
ใหญ่กว่ามือนิดเดียว
ยี่สิบเซน
เล็กๆจับจะจับค่อนข้างยาก ค่อยๆค่อยๆจับ ไปนะครับของพี่การเอาขึ้นมาอีกแล้วครับเพิ่นแก่ เอาไปเบิ่งอีกครับเบิ่งอีกคือเก่า ผมว่าผมน่าสิเศร้าเฮ็ดวาวเพราะว่าน่าจะมาเอาดีทางท้ายทำวาวมากกว่าเดี๋ยวตอนนี้ <laughs> ก็ค่อยพัฒนาไปครับสำหรับคลิปแต่ละคลิปก็ เฮ็ดไปตามฟิลไปก่อน ยังบ่ทันมีความรู้หลาย เดี๋ยวสิค่อยๆอัพอุปกรณ์ไปครับตามกำลังเงิน
ดึงหน่อย
สำหรับ พี่น้อง ที่ติดตามช่องเหลืองลาปะตองเฮาตั้งแต่หนาวที่แล้วเนาะ ต่อไปเฮาก็สิ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ อนุรักษ์ไว้ครับการวิ่งว่าว บ่ว่าสิเป็นอีสานกลาง ใต้ ออกตกเหนือเออเพิ่นตะวันออกมื้อนั้นครับว่าว สิพยายาม หาให้เบิ่งให้หลายที่สุดครับเอาครับอีกรอบครับ วิออดไปครับ
โอ้
ไปแล้ว ยังไม่มี เสียงมาแล้ว ลมมันเริ่มเบาอีกแล้ว เออเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้กำลังมาดีเลย ฝั่งนี้ครับของครู ตัวจิ๋ว นู่น
นี่ไม่อายกล้อง
วันนี้ไม่อายขึ้นสูงแล้ว <laughs> เอาแล้วลมมาแห้งเราเสียงเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง เอากะสีลั่นไปเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ เบิ่งวาวไปเรื่อย เป็น ลานกว้างครับนี่ ทงหน้าพร้อม ลานกว้างแล้วก็ต่อด้วยทงหน้า ใครเอาเสื้อผ้ามาทิ้ง
เสื้อผ้ามา สวยสวยสวยนี่ นี่มันออกดอกเนี่ย
ดอกอะไรครับครู
ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งเห็นออกดอกจะสวยใช่
ดอกสวยนะอู้เสียงมาแล้ว
ว้า แสดงว่าเชือกเป็นเสียง
เด็กแว้นแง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 น
เสียงดีกว่าเชือกตึง
ถ้ามันหย่อนมันก็จะดังง่ายกว่านี้ใช่ไหมครับผม
มันดังง่ายแต่ว่าเสียงมันจะไม่ค่อยคม
อืมก็เหมือนสนูนะครับ
ใช่ใช่
เหมือนสนูว่าวทฤษฎีเดียวกัน มาดูว่าวจิ๋วกันครับ ส่วนนี้จะขึ้นยากกว่าสายเร็วใช่ไหมครับ หรือยังไงครับ
โอ้ยเสียนแล้วปราบเซียนส่วนเนี้ย
<laughs> นี่ครับ เหมือนว่าวสวยงาม ส่วนเดียวกันครับ ไปแล้ว <laughs> พี่น้อง สุดยอดว่าว <laughs> สุดยอดครับ ขึ้นเลยเนาะ นี่เป็นของ พี่รันครับไปแล้ว เล่นง่ายครับว่าวเพิ่น สิล่มยังไงเพิ่นก็เฮ็ดขึ้น หน้าหนาวปีหน้านี่ก็คือสิม่วนบัดนี้ ได้ความรู้หลายผม
เสียบเข้าเกลียวพอดี
เรื่องสนูนี่ผมสิเอาของพี่การไป
ลมไปไหนอะ
ปล่อยบ้านเฮา มานี่แนมบ่เห็นเลย เต็มฟ้าครับ
บีหายไปเลยเนี่ย ไม่เข้ามามั้ง
วันวันนี้ใบบีมันยังทำงานอยู่วันเสาร์อะ
นี่บางบางเสาร์เห็นมาอยู่คือว่า แอบ
ลาช่วงนั้น
ช้า
ครับพี่น้อง
ช่วงนั้นใหม่ๆอยู่ไม่ได้ลาก่อน
บรรยากาศ ต้องจุ่มอยู่นำกันว่าซั่นของ ต้องจุ่มกัน
ใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน
พี่รันทำขึ้นได้ไงอ่ะ
เซียนจริง
<laughs> ครับก็มี พี่น้อยพี่การครับ คุณครูยอดครับ นี่รันแล้วก็ พี่บุ๊คครับวันนี้ครับ เอาเต็มฝ่าเลย ว่าเป็นสนามหลวง
แล้วสีขาวนู่นของใครนะดูเนี่ย
ของครู
ใส่เร็วใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับนี่เป็น นี่ครับ <laughs> มัดจุ่มใส่กันเลย บรรยากาศ ขณะนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งครับ บ่ายโมงครึ่ง บ่มีแดดเลย ย่างลุยกันสบายใจเลย เป็นการเล่นว่าวของภาคกลางครับเป็นไงสิเล่นกลางเว้นเป็นส่วนใหญ่ เอาลงทำไมพี่
ลมมันเบาครับ
เดี๋ยวบอก <laughs> มันจะหมุนใช่ไหมตัวนี้ นั่นแหละครับของพี่บุ๊คครับ นี่เป็นว่าวสายเร็ว นับดูตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวครับ เล่นง่ายเล่นสบายครับว่าว มีดวงเดียวติดร้อยสิบเส้นนะครับดวงนั้นครับดวง กว้างยืน เป็นบรรยากาศที่ หาเบิ่งได้ยากครับ ร่วมกันอยู่สายหาครับที่ บ้านครูยอดนะครับ โอ้ลมไม่มีแล้ว นิ่งชิบเลย
ลมเบาลมเบา
ไม่สายแล้วเริ่มไม่สายแล้ว ตอนนี้
หัวมันกว้างด้วย
อืม
มันกว้างด้วยสั้นด้วยครับ
ครับว้าว สายเร็ว
ตัวแอนอีก แล้วก็กระดาษหลุดด้วย
เอ้า
<laughs>
เมื่อคืนสู้เมื่อคืนสู้ลมแรงมาหน่อยครับครู
เอา นี่ของอเมริกาของการนะ
ครับ แต่ดังง่ายดีครับ
นะ
ผูกผูกไว้ดัง
มีเสียงด้วยนะครับใช่ไหมครับตัวนี้
เมื่อคืนผูกไว้ลมเขาแรงเขาอยู่ได้กระดัง
นี่กระดาษใส่ญี่ปุ่นเนี่ย ห้าสิบเซนทำดังนี่ก็เซียนแล้ว
<laughs> พี่หมูทำเหตุ ทำเป็นเพื่อนกัน
ป้ายยาป้ายยาเข้าไปเรื่อย
ว่าทำเล่นเป็นเพื่อนกันขึ้นง่ายดีครับว่าโอ้โห
ขึ้นง่ายดี
ปวดหัวจี๊ดเลย
ขึ้นง่ายแต่งยากเกิน
อันนั้นนั่นนั่นนั่นน้อยยายาใจเย็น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 
อืม
ขวาล่วงแล้ว
ครับ
การเอาลง
ดู
ลงยาก
โอ้อันตรายครับร้อยสิบเซน ร้อยสิบเอ็ดนะครับ ต้องดูจังหวะปั๊บ ปั๊บ โอ้โห
เพราะภาคกลางกระแทกพื้นไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าหยิ่งกระแทกพื้นปุ๊บพังปั๊บ ไม่ใช่ว่าหยิ่งนะ
ครับก็ ปลอดภัยดีครับสำหรับการเอาลงของพี่น้อย ไปชมครับ
สวยงามสวยงาม
สวยงาม
ดูทำไม้ดูสุด
ไม้นี่แบบเวียบ บ่น่าเชื่อว่าเป็นไม้ไผ่บ้านนะครับ ไม้ไผ่บ้านบ้านเฮานี่บอกเลยว่า แถวบ้านเฮานี่เฮ็ดนี่ เบี้ยวไปเบี้ยวมา <laughs>
มืออันดับต้นของสายห้าเลยเนี่ยวันนี้
เบิ่งไม้เอิกครับ ดำ ไปแล้ว เอาลงแล้ว ต่ำลงมาแล้ว บรรยากาศแบบครึ้มๆเลย เริ่มจะร้อนแล้วนะครับครูครับ เหมือนลมจะหายหมด สัดส่วนเดียวกันไหมครับครูที่เหมือนที่เราทำแต่เขาเอา
เหมือนกันครับ แต่ว่า ตัวนี้
ความใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือสัดส่วนเดียวกันครับ
อืม ร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบเอ็ดเซน
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
คือเขาได้ไม้ไปผมก็บอกว่าให้ทำเท่าไม้
ครับ
<laughs> เขาก็ทำเท่าไม้จริง <laughs> ได้ตัดป่ะไม้ไม่ได้ตัดเลย
<laughs>
<laughs> จะได้มีตัวแปลกๆเล่นบ้าง
<chuckles>
เยียบเลย นี่เข้าโรงพยาบาลมาหลายรอบแล้วเนี่ยสองรอบ
ใช่ครับครู
<chuckles> อืม
คือ อันนี้มันคือมันตกแล้วมันกระแทกหน่อย
ครับ
มันเดาะก็เลยต้องดามไว้ ดามเอาผิวไม้มาดามไว้
ครับ
ก็เอามาเล่นได้เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีผลอะไร ดูวิธีการดาม
อย่าตกดีกว่า ใช่ไหมครับ
ก็ คืออย่าตกดีที่สุด
<chuckles>
แต่บางครั้งมันก็เลี่ยงไม่ได้นะจังหวะมัน
อืม
ไม่ได้ดีตลอดเวลา
ครับ
บางทีลมแรงลมเบาอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาเราเล่นว่าวเนี่ยสถานที่สำคัญมากๆบางครั้งเราไปเล่นมีต้นไม้บางข้างหน้ามีต้นไม้บางข้างหลังลมมันหวนมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้
<chuckles> ครับ ครับ
เล่นได้ยาก
ครับ
เราก็ต้องดูสถานที่เวลาเราเล่นว่าวครับแล้วยิ่งเวลาเอาลงอย่างเงี้ยก็ต้องดูเลยว่าข้างหน้าสมมติข้างหน้าเราในยี่สิบเมตรหรือว่าสามสิบเมตรเนี่ยเราจะต้องวิ่งไปได้ป่ะหรือแล้วก็ข้างหลังของเราเนี่ยอีกประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตร
ครับ
เราสามารถถอยหลังได้หรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าจังหวะลมมันมันต้องทั้งเดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง
ครับ
ถ้าลมแรงเราก็ต้องวิ่งตามก็คือเดินหน้าไปใช่ไหมถ้าลมเบาเราก็ต้องถอยหลังเพื่อจะดึงว่าวให้มันลอยอยู่ได้
ครับ
เนี่ยมันก็มีจังหวะหลายๆจังหวะครับ คือว่าพวกนี้มันกระแทกพื้นไม่ได้เลย พูดง่ายๆก็คือกระแทกพื้นปุ๊บก็เสียหาย จะมากน้อยอันนั้นก็แล้วแต่กันไป
อืม
มันไม่เหมือนกับพวกว่าวอีสานหรือว่าว่าวใต้ซึ่งมันมีไอ้คันสนู
พับ ครับ พับอยู่นู่นอ่ะปี๊ดลงมา
อ่า
<laughs> ตึ้ม
แล้วหัวหัวเขาไม่ได้งอไงหัวเขาตรงๆเวลามันลงมันก็คือรับแรงแบบแนวตรงครับมันก็ไม่เป็นไร
ครับ ใช่ครับ ไปดูไม่เป็นไร <laughs> เสียบ
แต่อย่างนี้ถ้าเกิดหัวงอๆอย่างเงี้ยเวลามันลงปุ๊บมันก็ปุ๊บ
ครับ
หัก หัวหักมีเหมือนกัน
พี่น้องเบิ่งเด้อลักษณะหัวว่าวคือจังเรือนี่เห็นเนาะ
<laughs>
อืมเห็นเนาะ
เนี่ยเวลา
ตกบ่ได้
เวลาทำหัวทำหัวว่าวเนี่ยเขาก็จะเลี่ยงข้อให้มันอยู่ต่ำที่สุดเขาจะไม่เอาข้อมาไว้ช่วงนี้ช่วงนี้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
คือตรงนี้ห้ามไว้ข้อเลยเพราะว่ามันจะหักง่าย
อืม
หัวมันต้องดึงให้งอครับ
ปีกก็เหมือนคล้ายๆกันนะครับทฤษฎีเดียวกันเนาะ
ใช่ใช่ก็คือเลี่ยงข้อ
เรื่องข้ออย่าให้มันอยู่ปลาย
ทำยังไงก็ได้ ทั้งเลี่ยงข้อ
ร้อยสิบเอ็ดนี่สลับก็คือสีนี้สลับสีนี้ใช่ไหมครูที่ที่พี่บอกเนี่ย
ใช่ แล้วก็ดูเนี่ยอ่ะเนี่ยว่าวดีไม่ดีดูเขาไม่มีการรัดระแวงไม่มีการแต่งเงี้ย
ครับ
ก็คือว่าวตัวนี้คือตรงเป๊ะขึ้นไปไม่มีการแต่งก็คือไม่มีเชือกรัดระแวงนะครับตัวนี้
อืม ครับ
ขึ้นไปแล้วตรงเลยที่มันตรงก็เพราะว่าเนี่ยดูไม้อกเขาอย่างกับไม้สนุก
โอ้โห
ตรงเปี้ย <laughs>
โอ้โห
คือต้องใจเย็นนะครับทำว่าว
ครับค่อยๆค่อยๆไอ้กล่อมมันไปเนาะครับครู
เนาะ อ่า ใช่อย่างต้นทำก็รู้แล้วว่าเอ้ยมันต้องขนาดไหน
ครับ ครับ
ขนาดเราใจเย็นขนาดนั้นงานเรายังไม่ได้ขนาดนี้
ครับ
มันต้อง
ต้องขนาดไหนอีกใช่ไหม
เพิ่มไปอีก <laughs> ต้องเพิ่มไปอีกใช่ไหม
แต่เรื่องไม้ เรื่องของไม้นี่แบบ
อืม
ป๊าดหลับตาเหมือนครูบอกเนาะ
หลับตาคำไม่เจอข้อ
คำไม่เจอข้อครับ หลับตาคำไม่เจอข้อครับ
อืม
อ่า
ถ้าไม่ลืมตาก็จะไม่ไม่รู้แล้วข้อตัวไหนต้องแบบเลี่ยมปึ๊ดไปเลย
ไม่เห็นเลย เรียบจริง เรียบจริงครับโอ้โห
เรื่องจริงนะ
เรียบจริงครับ
<laughs>
สุดๆ
เนี่ยเสน่ห์ว่าวภาคกลางคือความเรียบร้อยครับความสวยสี่สอจำไว้
ครับ
สวยสายสูงเสียงดัง
โอเคครับอ้าวพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ครับสำหรับมื้อนี้
อ่า ครับครับสวัสดีครับ
ครับกับครูยอดนะครับผมยี่สิบเกือบยี่สิบนาทีครับคลิปนี้ยาวๆไปเลยครับ
<laughs>
จำไว้ซีซอพี่น้องซีซอ
สวยสายสูงเสียงดัง
ครับผมสวัสดีครับ